คดีการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ในเรือนจำล่าสุดครับวันนี้ก็มีหลายหน่วยงานลงพื้นที่ไปในเรือนจำไปตรวจสอบในห้องหมายเลขห้าสิบอีกครั้งหนึ่งครับมีหลายหน่วยงานที่เข้าไปพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับมีทั้งตำรวจฝ่ายปกครองอัยการแพทย์และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานซึ่ง ก็จะเข้าไปจำลองเหตุการณ์แล้วต้องรอดูนะครับว่าวันนี้จะมีการจำลองเหตุการณ์หรือไม่เพื่อที่จะหาคำตอบเพิ่มเติมทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานว่าในการลงพื้นที่ครั้งนี้จะไปตรวจอะไรกันบ้างครับ
ใช่ครับในกรณีที่ใช้ผ้า ประมาณเมตรหนึ่งนะครับจากจุดที่ เราพบในวันที่เราเข้ามาตรวจครับตอนแรกเราคุยกับพนักงานสอบสวนนะครับท่านก็ เตรียม สิ่งของมาให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมก็ให้เอาหุ่นนะครับมาใช้ในการจำลองนะครับเราไม่แน่ใจว่าจะใช้คนได้หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวต้องมีการคือทางพนักงานสอบสวนแจ้งว่าจะใช้ คนในนี้เป็นคนจำลองนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะใช้หุ่นมากกว่าเดี๋ยวลองประชุมกันอีกในในที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนที่ ดี เอส ไอ ครอบครัวของอดีตผู้กำกับโจ้ก็เข้าไปให้ข้อมูลกับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองข้อเท็จจริงกรณีการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายเป็นครั้งที่สองเพื่อให้การเพิ่มเติมโดยเฉพาะประเด็นที่ตลอดสามปีญาติและครอบครัวได้มีการพูดคุยในประเด็นอะไรกันบ้างรวมถึงเรื่องแรงกดดันที่ครอบครัวติดใจสงสัยก่อนที่คณะอนุกรรมการจะบันทึกถ้อยคำให้การและประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอข้อมูลเอกสารต่างๆเพิ่มเติมค่ะ
ครับส่วนอีกหนึ่งคดีซึ่งเกี่ยวข้องกับในส่วนของราชทัณฑ์เหมือนกันครับหลังจากที่เมื่อวานนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกมาพูดถึงเรื่องของเรือนจำกลางเขาบินก็ยอมรับบอกว่ามีการร้องเรียนให้มีการตรวจสอบเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในเรือนจำอยู่เรื่อยๆครับก็มีข้อสรุปออกมาแล้วสรุปง่ายๆก็คือว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นจริงตั้งแต่เจ็ดพฤศจิกายนปีที่แล้วชนวนเหตุเนี่ยมาจากเรื่องยาคลายความกังวลครับที่มีนักโทษชายคนหนึ่ง ที่มีนักโทษชายคนหนึ่งไม่ยอมเอาไปให้หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไประงับเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างในการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
ปรากฏว่ามีนักโทษ ยี่สิบสอง คนให้การตรงกันแต่ว่ากลุ่มของนักโทษชายที่เป็นฝั่งต้นเรื่อง หก คนให้การตรงกันข้ามก็เลยมีการสั่งลงโทษทางวินัยซึ่งก็เป็นไปตามมาตรฐานส่วนเรื่องที่มีการร้องเรียนมานั้นได้มีการสั่งการให้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและผลการตรวจรักษาแล้วค่ะว่ามีความผิดปกติหรือไม่เรื่องเรือนจำกลางเขาบินก็ยังไม่จบเท่านี้เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทนายเกิดผลก็มีการโพสต์เรื่องว่ามีญาติคาใจเหตุที่นักโทษเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายหลังเกิดเหตุนักโทษอาละวาดเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้แค่สองวันซึ่งก่อนตายนักโทษเคยบอกว่าถูกผู้คุมทำร้ายจนอยากจะย้ายเรือนจำค่ะ
ครับ ครับทีนี้พอมีข้อมูลบอกว่าจะไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในเรือนจำกลางเขาบินซึ่งเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วแต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะเออ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี คุณ